ก็สวัสดีนะครับ พี่ๆน้าๆนะครับ ลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ผมช่างเสปืนยิงปลานะครับ วันนี้ก็ มา แนะนำนะครับ วิธีเลือก นะครับ เลือกราง วิธีทำรางเนาะ วิธีหาไม้นะวิธีหาไม้ทำรางยิงปลา นะครับ แล้วก็ เป็นเคล็ดลับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ผมจะเอามาแนะนำพี่ๆน้าๆนะครับ เผื่อสำหรับน้าๆที่เป็นมือใหม่นะครับ มือใหม่ไว้ นะครับเผื่ออยากจะทำเองนะครับ หรือว่า ทำจำหน่ายนะครับ ไม้ที่จะเอามาทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้อะไรนะครับ ขอให้เป็นอันดับแรกพี่ๆน้าๆจะรู้อยู่เนาะก็คือจะเป็นไม้เก่านะครับ ไม้เก่านะครับ แต่ว่านะครับไม้เก่าก็คือ สมมุติมันจะมาเป็นแผ่นนะครับสำหรับของผมเนาะ นะครับที่จะแนะนำสมมุติมันมาเป็นแผ่นแบบนี้นะครับ น้าๆไม่ควรเอาไว้ให้มันเป็นแผ่นนะครับ ที่จะเอามาทำราง ให้เราผ่านะครับ ผ่าออกมาเป็นชิ้นนะครับ เป็นชิ้นนะครับ เป็นชิ้นนะครับ ขนาดที่ผ่าก็เอาออกมาสักประมาณสัก4คูณ4นะครับ4คูณ4นะครับเผื่อเราปรับเราอยากได้ขนาดเท่าไหร่เราก็ค่อยปรับเอา นะครับ พอเราผ่าออกมาเป็นชิ้นปุ๊บนะครับ ก็ยังไม่ต้องทำเลยนะครับ อย่างน้อยให้มันได้ประมาณสัก ถ้าผ่าไว้ในอย่าง แบบอย่างที่จะต้องใช้ด่วนที่สุดก็คือประมาณอาทิตย์หนึ่ง นะครับอาทิตย์หนึ่ง นะครับค่อยเอามาทำ นะครับ ของผมนี่ผมจะผ่าไว้ประมาณเดือนหนึ่ง นะครับ ผ่าไว้ประมาณเดือนหนึ่งสมมุติเราผ่าออกมาปุ๊บมันจะงอนะครับ ผ่าออกมาปุ๊บมันจะงอเนาะ มันจะงอแล้วก็ปล่อยมันเลยนะครับ ไม่ต้องไปมัดติดนะครับ หรือว่าตอก ตะปูยึด หรือว่าให้มันแนบกันให้มันตรงไม่ต้องนะครับ ก็คือปล่อยให้มันเป็นฟรีสไตล์ของมันเลยนะครับ ปล่อยให้มันเป็นฟรีสไตล์ของมันเลยนะครับ มันจะคดไปทางไหนก็ช่างนะครับ ถ้าสมมติมันคดไปทางไหนเราก็ พอเราจะเอามาทำนะครับ เราค่อยปรับเอา นะครับ เพราะว่ามันสมมุติมันงอนะครับ มันงอไปซ้ายนะครับ มันก็งอไปซ้ายจนงอจนสุดของมันนะครับ ทีนี้เราก็มาปรับตรงนะครับ มันก็จะตรงของมันเลยนะครับ แล้วก็คือข้อหนึ่งนะครับ ห้ามเอาไปตากแดดนะครับ ห้ามเอาไปตากแดดก็คือให้เราเก็บไว้ในร่มแบบนี้นะครับ ถ้าตากแดดแล้วไม้มันจะกรอบนะครับ นะครับไม้มันจะกรอบนะครับ ก็คือให้เราเก็บไว้ในร่มนะครับ ไม้ที่เป็น ยืนต้นแบบเนี้ยไม้ที่มันยืนต้นแบบนี้แล้วไปผ่าแล้วเราเก็บไว้นะครับ เอามาทำนะครับ เก็บไว้ปี2ปี3ปีแบบนี้ก็ไม่ทำไม่ได้นะครับนะทำไม่ได้เนาะ นอกจากจะเก็บไว้นานกว่านั้น แล้วก็ต้องผ่าเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ถึงจะพอทำได้นะครับ พอทำได้แต่ก็เสี่ยงนะครับ เพราะว่า มันจะมียางไม้ความชื้นมันยังเยอะอยู่นะครับมันไม่เหมือนไม้เก่าเนาะไม้เก่านี่กว่าเขาจะรื้อบ้านหลังนึงนะครับนะลองคิดดูนะยิ่งเป็นอาคารบ้านเรือนส่วนมากที่รื้อมา ส่วนมากจะเป็นบ้าน ข้าราชการแบบ ที่มันนานๆถึงเขาจะรื้อกันเนาะเพราะว่าสร้างบ้านหลังนึงก็ ไม่ธรรมดาเนาะกว่าจะรื้อนะครับ เพราะว่าอายุมันก็หลายหลายสิบปีนะครับ กว่าจะรื้อหลังนึงก็คือมันจะหมด นะครับมัน ไม่มียางไม้แล้วเนาะก็คือความชื้นมันจะน้อยแล้วครับ นะครับ ที่ให้ผ่าเก็บไว้นี่ก็คือถึงจะเป็นไม้แห้งนะครับ แต่มันก็ยังมีความชื้นในตัวมันอยู่นะครับ ก็คือผ่า ให้มันระเหยความชื้นออกมานะครับ แล้วก็ที่เราจะทำสมมุติเราผ่าเป็นชิ้นปุ๊บนะครับพอถึงเวลาที่เราจะทำแบบของผมนี่ผมผ่าไว้ประมาณเดือนหนึ่งนะผมผ่าตั้งแต่ ไปซื้อไม้มาพร้อมกับไอตัวพันท้ายเนาะเพราะว่าผมทำรอบหนึ่งก็เดือนหนึ่ง ประมาณเดือนนิดๆเนี่ยครับนี่ผมก็ผ่าไว้ประมาณเดือนหนึ่งครับก็ถามว่ามีงอไหมก็มีงอเหมือนกันนะครับ ก็มีงอเหมือนกันที่มันจะงอคือหนึ่ง ตัวรางนี้ถ้าติดตาเยอะๆนะครับ ติดตาเยอะๆหน่อยนี่เสี่ยงมากๆเลยนะครับ ติดตาเยอะๆสองติดกระพี้เยอะ นะครับ ถ้าติดกระพี้เยอะนี่ เสี่ยงมากๆเลยติดกระพี้เยอะนี่ยิ่งกว่าตาอีกนะครับ เสี่ยงนะครับ สามารถงอได้นะครับ ถ้าติดกระพี้เยอะ นะครับ ถ้าติดกระพี้เยอะเนาะ เสี่ยงมากๆเลยแหละนะครับ ติดกระพี้เยอะแบบนี้ ถ้าติดตาแบบนี้ แล้วก็ขนาดที่มันเล็กเกินไป นะครับ สามก็คือขนาดที่มันเล็กเกินไป เล็กเกินกว่าสมควรกว่าเหตุคือสิ่งที่มันจะเป็นเนาะ ไม่ว่ามันจะเก่าแก่ขนาดไหน ถ้ามันเล็กเกินกว่า จำกัดของมัน มันก็งอเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็นตาไม้มันก็จะประมาณนี้นะครับนี่ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือไม่ใช่ไม้เก่าด้วยนะครับ เป็นไม้เก็บแห้งนะครับ ไม้ตัดแบบนู้น นะครับ ผมซื้อมาเป็นไม้ชิงชัน เป็นต้นแบบนั้นแหละซื้อมานะผมซื้อมาไม้นี่เป็นไม้เก็บแห้งอยู่น่าจะราวๆสักปีหนึ่ง2 ปี นะครับผ่าก็ว่าจะเอามาทำรางก็แบบนี้นะ ยิ่งรีดยิ่งงอนะครับ ยิ่งรีดยิ่งงอ ยิ่งรีดยิ่งงอ และติดตรงตาด้วยนะครับ แบบนี้เนาะ ก็ถ้าหาซื้อก็พยายามอย่าหาแบบมันมีตานะถ้าเลือกได้เนาะบางทีก็มันก็ไม่ได้นะครับแต่ถ้ามันติดเล็กๆน้อยๆได้อยู่นะครับแต่ถ้าติดกระพี้เยอะๆนะครับ แบบที่ผมแขวนอยู่แบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหมกระพี้เยอะๆแบบนี้งอแน่นอนนะครับงอแน่นอน นะครับผมลองทำมาหลายรอบแล้วนะ ถ้าสมมุติพี่ๆนะอยากจะทำเนาะ ที่อยากจะทำก็คือสมมุติเราผ่าไว้ปุ๊บนะครับ ถึงเวลาที่เราจะมาทำนะครับอย่าเพิ่งทำให้มันเสร็จทีเดียวเลยวันเดียวเลยนะครับ สมมุติไม้มันหนาอยู่4 คูณ 4เนาะมันหนาอยู่4 คูณ 4นะครับ4 คูณ 4วันนี้เราปรับตรงสมมุติเราจะใช้ขนาดมันสัก 2.7 เซน เนาะเราใช้ 2.7 เซน ก็คือเราใส่วันนี้ก่อนดูอาการมันก่อนนะครับใส่วันนี้นะครับ แล้วก็ทิ้งมันไว้ก่อนวันนี้ก็คือใส่ให้มันเหลือสักประมาณสัก 3.0 หรือ3 เซนวันนี้ให้มันเหลือประมาณสัก3 เซนก่อนเนาะถ้าเราจะใช้ 2.7 ให้มันเหลือสัก3 เซนปุ๊บ นะครับเราก็มาดูอาการมันพรุ่งนี้เนาะจาก4 เซนให้มันเหลือ3 เซน นะครับ เราก็ดูอาการมันก่อนถ้าตื่นเช้ามาพรุ่งนี้นะครับเรามาเล็งดูนะครับถ้าไม้มันยังตรง นะครับถ้าไม้มันยังตรงก็คือไม้มัน เราสามารถรีดต่อได้เลยนะครับถ้ามันงอเราก็ปรับงอนะครับปรับตัวที่มันงอนะครับแล้วก็ นะครับ ทำได้เลยนะครับทีนี้เนาะเพราะว่าขนาดมันเล็กแล้วนะครับแล้ว ก็คือพยายามอย่าทำวันเดียวนะครับอย่าทำวันเดียวให้เสร็จเลยนะครับไม่ได้นะครับแบบนั้น ถึงจะเก่าขนาดไหนก็แต่ว่ามันก็ยังมีความชื้นในตัวของมันอยู่นะครับยิ่งถ้าเป็นหน้าฝนนี่ยิ่งเอาเรื่องเลยครับยิ่งหน้าฝนนี่ ไม้จะไม่ค่อยคายความชื้นนะครับหน้าฝนไม่เหมือนหน้าแล้งหน้าแล้งนี่จะคายความชื้นได้ดีอยู่ครับอากาศร้อนเนาะ นะครับ ก็คือเราอย่าเพิ่งทำทีเดียวให้มันเสร็จนะครับ เราค่อยทำไปทีละเล็กละน้อยทำค่อยๆทำไปนะครับ เนาะ นะครับเราต้องเผื่อไม้ด้วยนะครับถ้าเราจะ2.7 2.5แล้วก็เอาขึ้นไว้สัก3 เซนก่อนนะครับเราก็3 เซนก่อนเราก็รีดให้มันตรงเป๊ะทุกอย่างเนาะ เราก็เดินร่องเจาะช่องไกลช่องนะครับช่องไกลช่องปีกปุ๊บนะครับโอเคนะครับเราทิ้งไว้ วัน2 วันเรามาเล็งดูนะเรามาเล็งร่องรางดูที่เราเซาะร่องแล้วเนาะ เรามาเล็งร่องรางดูถ้ามันยังตรง นะครับดูด้านข้างด้านหลังถ้ามันยังตรงมันก็คือมันจะตรงแบบนั้นของมันตลอดนะครับ เราก็สามารถปรับได้เลยทีนี้นะครับเราก็รีดข้างเลยเราจะเอาขนาดเท่าไหร่ก็ รีดเข้าไปเลยนะครับ รีดเข้าไปแล้วก็ นะครับ เวลาเรารีดข้างเข้าไปปุ๊บแล้วก็เรารีดปลายเนาะเรากัดลายนะครับ เรากัดลายลบมุมสมมุติแบบนี้ นะครับสมมุติแบบนี้เนาะเรารีดนะครับ เรารีดได้ขนาดของมันแล้วนะครับ รีดได้ขนาดของมันแล้วเราก็สมมุติเรารีด นะครับเรารีดปลายมันแล้วนะครับรีดข้างมันแล้วแล้วก็กด นะครับ กัดลบเหลี่ยมมันแล้วก็ ทีนี้นะครับ เพราะว่าเรากัดออกเยอะแล้วนะครับ เรากัดออกเยอะพยายามนะครับ ให้ถ้านานาท่านไหนที่อีกหลายวันจะได้ประกอบนะครับ ผมแนะนำให้เคลือบแลกเกอร์ไว้ก่อนเลยนะครับ เคลือบในที่นี้ก็คือไม่ต้องเคลือบแบบจนเงาก็ได้นะครับ ขอแค่ให้เคลือบรองพื้นไปก่อนนะครับ ก็คือพ่นรองพื้นไปเลยนะครับ เพราะว่าให้แลกเกอร์มันซึมเข้าไปเนื้อไม้นะครับ เพราะว่า กันไม้มันคดมันงอนะครับ ก็คือมันพอเราพ่นแลกเกอร์เข้าไปมันก็เหมือนชุบแข็งนะครับ มันก็เหมือนชุบแข็งไม้นะครับ ทีนี้ก็เราสามารถทำต่อได้เลย จะนานกี่วันก็ได้เลย เพราะว่าเหมือนเราชุบแข็งแล้ว อากาศด้านนอกก็จะไม่เข้านะครับ เอาน้ำราดก็จะไม่เข้าด้านในไม้แล้ว ไม้จะคงสภาพเดิมเลยนะครับ ก็คือตรงยังไงมันก็จะตรงอย่างนั้นนะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม เนาะ แต่ถ้าเราทำแบบด่วนๆเลยแบบนี้นะรับประกันเลยครับ มีเปอร์เซ็นต์ที่จะงอสูงมากนะครับ งอในที่นี้มันก็ไม่ได้งอจนน่าเกลียดนะครับ แต่มันก็พอรู้นะครับว่ามัน นะครับ ก็พอรู้อยู่เล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับ ก็คือเอา ตามที่ผมแนะนำนี้ไปใช้ได้นะครับสำหรับพี่ๆน้าๆท่านไหนที่อยากจะลองทำนะครับอยากจะลองทำดูหรือว่าที่กำลังศึกษาอยู่ว่าอยากจะทำหน้าไม้ยิงปลาไว้จำหน่ายแบบนี้นะครับ ก็ลองทำไว้ได้นะครับ แต่ นะครับเอาตามที่ผมแนะนำนี่แหละครับ ก็คือเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงมันจะน้อยมากนะครับ จะน้อย เนาะ มันจะน้อยนะครับ เพราะว่าผมก็ลองมา หลายรูปแบบแล้วครับ เสียมาเยอะแล้วนะครับผมนะว่าประสบการณ์ก็3 ปีแล้วนะครับ 3 ปีแล้วก็คือจะเอารีดเอาทีเดียวเลยโอ้โหไม่ได้ครับ ทิ้งนี่แบบ แต่ก่อนนี่ฮะ ทิ้งประมาณสักครึ่งนะครับ เกือบครึ่งต่อครึ่งนะครับ ก็เพราะว่าทำไว นะครับทำไวแบบเร่ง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 แบบว่าเร่งที่จะส่งให้ลูกค้าเลยเนาะเร่งเร่งเร่งเลยนะครับ ก็คือสมมุติขึ้นงานรางวันนี้นะครับ ก็รีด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 เอาให้มันขนาดพอดีเลย สมมุติ ขนาดที่จะใช้ก็คือ 2.7 ก็รีด 2.7 2.7 2.7 ไปเลยนะครับ ตื่นเช้ามานี่งออย่างกับโอ้ยนะครับ พอมันงอปุ๊บ นะครับเราไม่สามารถปรับไม้ ให้มันตรงได้ เพราะว่า ไม้ที่เรารีดมาก็คือมันบางแล้วเนาะถ้าเราจะปรับให้มันตรงทีนี้ ไม้มันก็ยิ่งเล็กเข้าไปอีกนะครับ มันเล็กลงเข้าไปอีกมันก็คือ มันเกินขนาดของมันแล้วนะมันก็ ไม่ได้นะครับ มันไม่ได้นะครับผมเนาะ ก็คือเราทำใจเย็นๆนะครับทำวันนี้เผื่อไว้สัก3 เซนนะครับ เราก็ดูอาการมันก่อนถ้ามันงอลงไปปุ๊บเราก็ยังพอปรับได้นะครับ มันงอนิดๆหน่อยๆเราก็ยังโอเคเรายังพอปรับได้นะครับให้มันได้มาตรฐานของมันนะครับ ก็คือค่อยๆทำไปนะครับเอาแบบที่ผมแนะนำนี้ไปทำได้เลยนะครับ นะครับผม ไม้นี่จะทำตัวรางนี้จะทำยากที่สุดก็คือฤดูฝน นะครับฤดูฝนนี้ความชื้นนะครับฤดูฝนความชื้นโอ้โหนะครับ บางทีกลางวันก็ อากาศจะออกแบบว่าร้อนๆนิดนึงนะครับตอนกลางคืนมาฝนตกแบบนี้โอ้โห กลางวันแห้งกลางคืนมีความชื้นไม้ดูดความชื้นเข้านะครับกลางวันแห้ง กลางคืนดูดความชื้นเข้าแบบนี้นะมันปรับโอ้โหยากพอสมควรครับ สำหรับมือใหม่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับที่ นะครับ ก็ฝากกดติดตามในช่องผมด้วยนะครับช่างเสนะครับปืนยิงปลาเมืองสกลเนาะนะครับเดี๋ยวมีคลิปแนะนำก็เดี๋ยวผมอัพลงให้ชมเรื่อยๆนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับลูกค้ามือใหม่นะครับที่อยากคิดจะลองทำก็คือทำได้เลยนะ ครับอุปกรณ์มันไม่ตอนเราทำแรกๆนะครับไม่จำเป็นว่าต้องมีอุปกรณ์เยอะนะครับไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ว่าต้องมีอุปกรณ์เยอะตอนผมทำทีแรกมีงบ1,000ครับงบประมาณ1,000นะครับ อย่างอื่นก็ยืมเขานะครับยืมเขามาทำก่อนก็คือที่กระบอกที่แรกที่จะทำเลยก็คือทำไว้ใช้เองเราไม่ได้คิดว่าจะทำขายเลยด้วยซ้ำนะครับ ทำไว้ใช้เองเนาะ ก็พยายามศึกษาก่อนนะครับว่าตัวไหน ที่สำคัญจริงๆนะครับที่เราจะใช้เนาะถ้าพี่ๆน้าๆอยากจะทำก็คือหนึ่งเครื่องใส่ไม้ เครื่องใส่ไม้นะครับผมก็ไปยืมมาที่แรกนะครับ เลื่อยวงเดือนผมก็ไปยืมมานะครับที่แรกยืมของพ่อมาเนาะ ที่ผมซื้อก็คือจะเป็นเงินมี1,000นะครับ ที่ผมซื้อเลยก็คือจะเป็นสว่านนะเป็นของจีนแดง นะครับ สว่าน เราเตอร์ตัวเราเตอร์นี่สำคัญเพราะว่าเรามาไว้เดินล่อง เจาะช่องไกลช่องปีก นะครับเสาะร่องพันท้าย แล้วก็เราเตอร์นี้เราหาซื้อตัวของงานจีนแดงครับที่มันขายใน Lazada มันจะมาครบชุดเลยมันจะมีดอกมาให้ประมาณ โอ้เยอะเยอะเยอะครับเยอะมันจะมีดอกมาให้ครบเลยดอก6มิลก็มีมานะครับนะลองดูได้เลยนะครับดอกซ้อร่องนะครับมันจะมีมาแค่มีเราเตอร์ตัวเดียว นะครับที่ผมซื้อแล้วก็สว่านเอาไว้ขันน็อต นะครับ แล้วก็กบไฟฟ้าผมไปยืมพ่อมาแล้วก็เลื่อยวงเดือนก็ไปยืมมานะครับก็คือจากทุน 1,000 บาทวันนั้นนะครับก็คือ ก็ที่แรกว่าจะทำใช้ก็ทำออกมาก็โอเคอยู่นะครับแบบ จะ ลองทำดูจนมีครบแล้วครับทุกวันนี้นะครับก็เครื่องมือก็พอมีครบอยู่นะครับ แต่ก็ยัง อยากได้ต่อไปเรื่อยๆอยู่นะครับ สำหรับพี่ๆนะท่านไหนที่อยากจะทำก็ทำไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวว่า เครื่องมือก็ไม่มีนะครับ เครื่องมือไม่มีก็ลองทำไว้ใช้เองซะก่อนนะครับ ลองทำดูก่อนนะครับ ว่าใจเรารักหรือเปล่านะครับ ลองทำดูนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ ขายค่อนข้างที่ จะฝืดๆหน่อยนะครับ งานค่อนข้างที่จะฝืดๆหน่อย เพราะว่า งานค่ายนะครับ งานค่ายแล้วก็พวกงานค่ายงานตลาดเนี่ยมันเยอะ นะครับ มันเยอะแล้วมันมากดราคาของช่าง นะครับ มันมากดราคาของช่างนะครับ งานฝีมือของช่างนี่ ไปแทบไม่เป็นเลยนะครับ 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 เพราะว่า งานค่ายนะครับ งานค่ายนี้ราคาโอ้โหถูกมากๆนะครับ ถูกมากๆ ทำออกมานี่ราคา 900 ยังได้ยิงเลยนะครับ ก็คือลูกค้าส่วนมากอย่างว่าเนาะทุกวันนี้นะครับ เนาะ ข้าวยากหมากแพงเนาะ ค่าแรงถูกนะครับ มันก็ทำเป็นธรรมดาของพี่นานาที่จะเลือก ซื้อในราคาที่ย่อมเยาเนาะแต่ว่ามันก็ยิงได้เหมือนกันนะครับมันก็ทำมาเป็นธรรมดานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นงานของช่างทำนะครับ มันถ้าเราจะขายให้มันถูกเหมือนเขาแบบนั้นก็ โหนะครับแทบจะหาค่าแรงช่างนี้ไม่เจอเลยนะครับนะแทบจะหาค่าแรงช่างไม่เจอเลย นะครับ ถ้าเราขายถูกๆเหมือนเขานะครับ ผมก็พยายามปรับลดราคาลงมาอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะครับ เพราะว่า ของอะไรที่ซื้อมาก็ราคาก็ยังปกติอยู่เลยนะครับ เนาะ นะครับ กว่าจะทำออกมาได้แต่ละชิ้นนะครับ งานผลงานก็นะครับเนี่ยครับ ผลงานช่างนะครับ เวลาเราต่อนะครับ เราต่อท้ายให้ความชิดความเนียนนะครับ เราก็จะเก็บรายละเอียดนะ เส้นคมให้แบบนี้นะครับ มุมนะครับกับถ้าเทียบกับงานค่ายนะครับ แล้วก็ขนาดที่เราจะทำให้มันจับถนัดมือไหมนะครับนี่ นะครับจับถนัดมือไหมนะครับเนาะเพราะว่างานค่ายที่เขาทำได้ก็คือเขามีต้นทุนที่สูง แล้วก็เขาผลิตเองนะครับ เขามีเครื่องมือเขาผลิตเองเนาะ เขาผลิตออกมาเองเลยไม่ว่าจะเป็นไกเป็น ปีกเป็นอันนี้ผลิตออกมาเอง แล้วก็ตัวพันท้ายเขาก็ใช้เครื่องเนาะเขาใช้เครื่องทำ เนาะ เขาจะใช้เป็นเครื่อง CNC สมมุติมีไม้แผ่นนะครับ มีไม้แผ่นมา สี่เหลี่ยมนะครับเขาก็ใช้เครื่องป้อนในลงในคอมพิวเตอร์นะครับ เครื่องก็จะกัดเลย กัดลวดลายกัดปุ๊บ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 พอออกมาเป็นชิ้นนะครับ ก็ค่อยหาคนนะครับ หาคนมาแค่ลบเหลี่ยม นะครับ ขัด นะครับ ขัดลบเหลี่ยมมันแค่นั้นเขาก็ประกอบลงสีประกอบแล้วก็ขายได้เลยนะครับ เพราะว่ามันไวไงครับเพราะแล้ว วันวันหนึ่งมันได้เยอะเนาะ งานฝีมือช่างมันไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับ แต่ก่อนนะพวกค่ายใหญ่ๆค่ายดังๆมันไม่มีนะครับมันไม่มีมีแต่งานฝีมือช่างที่ทำออกมานะครับก็ ขายดีครับขายดีช่วงที่ผ่านมานี่แบบ ลูกค้าต้องได้รอคิวประมาณสัก2 เดือนนะงานของผมนะ2 เดือนบางทีก็เคยมีปิดรับคิวงานด้วยซ้ำนะครับของผมนี่ปิดรับคิวงานเลยเพราะว่า งานมันจะจองล่วงหน้า2 เดือน3 เดือนแล้วมันลูกค้ารอแบบรอนานเกินบางทีก็มีปิดรับคิวอยู่แต่ว่าช่วงนี้ ตั้งแต่ช่วงเดือนประมาณสักเดือน ธันวานะช่วงเดือนประมาณสักช่วงเดือนธันวานี้ก็ คิวงานของผมลูกค้านะครับหายหมดเลยนะครับ หายหมดเลย <laughs> ผมก็ยังงงเอ้า ไม่ค่อยมีลูกค้าสั่งมาก็คือลูกค้าจะสั่งมาแค่ ท่านสองท่านนานๆทีมาท่านสองท่านนะครับแล้วก็เนาะ ปกติลูกค้าจะสั่งล่วงหน้ากันแบบหูนะครับก็อย่างว่าเนาะพอไปดู เปิดไปดูบางทีตามกลุ่มตามอะไรนะราคาของเขามันถูกนะครับมันถูกมากๆเนาะงานค่ายถูกมากๆแล้วก็ถ้าเทียบกับของช่างเนาะ แบบ มันซื้อได้2กระบอกเลยแบบนี้นะครับ แต่จะบอกว่าถ้างานค่ายกับงานช่างนะครับ มันเหมือนของแท้กับของเทียมครับอย่างที่ผมให้ เล่าให้ฟังเดี๋ยวผมให้ดูไอ้ตัวอย่าง ไหนวะเดี๋ยวผมขอดูหาก่อน ผมเก็บไปไหน ที่เขาขายได้เพราะว่าเขาต้นทุนเขาต่ำนะครับเดี๋ยวผมให้ดูให้เปรียบเทียบเฉพาะศูนย์หน้าหลังอะ เดี๋ยวผมหาชุดศูนย์ก่อนครับ ศูนย์เปิดข้างไอ้นี่ ศูนย์นี่ นะครับ เนี่ยครับ ชุดศูนย์ ที่ผมติดให้ลูกค้านะถ้าเป็นปืนศูนย์นะครับนี่ เดี๋ยวดูให้ดูงานค่าย เป็นแบบไหนเดี๋ยวดู อันนี้ผมสั่งมา เพราะว่าผมเห็นราคามันถูกไงนะครับเห็นราคามันถูก ชุดศูนย์นี่ผมขาย500นะของผมเนี่ยผมปัดเงาให้เรียบร้อย นะอันนี้มันโดนรอยนิ้วมือผมนะมันเลยลายๆนะครับ เนี่ยผมปัดเงาให้เรียบร้อยเนี่ยเทียบกันนะ ของผมนี่500ของงานค่ายเนี่ยมัน200 250นะก็คือ มันครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับถ้าเทียบกันอ่ะให้ดูหนึ่งอันดับหนึ่งเลย นะครับเขาจะไม่ได้ปัดเงาให้เรา นะครับเขาจะใช้เป็นแค่ เห็นไหมความเงาแตกต่างนะแค่นี้ก็แตกต่างแล้ว เขาจะใช้ใบสกอตไบรท์นะครับเขาจะใช้ใบสกอตไบรท์ก็คือใบแบบเนี้ย นะครับใครจะใช้ใบเนี้ยขัด เห็นไหมหนึ่งคือความเงา นะครับ ความเงานี้ก็แตกต่างแล้วนะครับ เพราะว่าที่เขาขายได้เนาะเขาไม่ได้ทำให้แบบมันยุ่งยากนะ สอง ศูนย์หน้าของเขาเห็นไหมนะครับ พี่ๆนะบางคนไม่รู้นะครับบางคนไม่รู้มันก็นี่ไง มันก็มีจุดนะฮะให้เล็งเหมือนกัน แต่ของเขาก็คือมันจะเป็นยาง นะครับ มันเป็นยางพลาสติกนะครับเป็นแท่งพลาสติกที่เป็นสีเฉยๆนะครับ แต่ของผมที่ผมใช้มันจะเป็นแท่งไฟเบอร์นะครับแท่ง fiber optic นะครับนะจำชื่อนะแท่ง fiber optic นะครับ แท่งตัวนี้มันจะเรืองแสงเห็นไหมครับเนี่ยครับนี่ เห็นไหมมันจะเรืองแสงไอ้แท่งนี้ก็คือเขาจะเอาไว้ใช้กับปืนจริงนะจะเห็นอยู่ตามสนามยิงที่เขาติดปืนจริงนะ นะครับนี่แหละก็คือตัวนี้เลยนะครับก็คือเป็นแท่ง fiber optic เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยความแตกต่างกัน เห็นไหมของผมนี้มันจะเรืองแสงดูของงานค่ายเห็นไหมครับมันไม่ได้เรืองแสงนะมันเป็นพลาสติก แต่ของผมจะเป็นแท่ง fiber optic นะครับเส้นเนี้ยนะครับแค่30เซนก็ ไอ้10มันก็เกือบ300นะครับยาวแค่30เซนนะครับก็เกือบ300เลยนะครับเกือบ300บาทนั้นมันแพงนะครับมันแพง นะครับเห็นไหมก็คือแค่ เปรียบเทียบความแตกต่างกันให้พี่ๆนะดูก็คือนี่แหละครับ แต่ถามว่าที่พี่ๆนะบางท่านที่เลือกใช้ก็คือ มันถูกนะครับ มันถูกแล้วก็มันก็ใช้เล็งได้เหมือนกันนะสำหรับพี่ๆนะลูกค้าบางท่านไม่ยึดติดเนาะไม่ได้ยึดติดแบบว่าต้องเอาแบบดีๆเอาแค่ พอใช้นะครับก็คือสามารถใช้ได้เลย นะครับก็แบบนี้นะมันจะต่างกันแบบนี้นะครับ งานช่างกับงานค่ายงานตลาดนะมันจะต่างกันแบบ ที่ผมเปรียบเทียบให้นะครับ ตัวปืนก็เหมือนกันครับตัวปืนก็เหมือนกันนะครับ เขาจะเก็บรายละเอียดความคมชัด การเข้ามือเข้าอะไรฮะเขาจะ ไม่ได้คำนวณมานะครับ เนาะเพราะว่าเขาจะผลิตออกมาทีวันหนึ่งเป็นร้อยกระบอก นะครับ ของผมวันหนึ่งกระบอกหนึ่งยังไม่ได้เลย <laughs> นะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ พี่ๆนะสำหรับ คลิปวิดีโอนี้ก็มาแนะนำให้เพียงเท่านี้นะครับ วิธีเลือกไม้วิธีทำก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ฝากผลงานหน้าไม้ยิงปลา นะครับ ไว้ด้วยนะครับ พี่ๆนะนะครับ ก็ฝากอุดหนุนผมด้วยนะครับ เนาะ สำหรับผลงานเนาะนะครับ ถ้าพี่ๆท่านนาๆท่านไหนสนใจผลงาน งานฝีมือ เนาะงานฝีมือ ก็ นะครับ สั่งมาได้เลยนะครับ สั่งมาได้เลยนะครับ ก็รอคิวไม่นานนะครับ ก็รอประมาณ 1 เดือนนะครับ ผมรอประมาณ 1 เดือนนะครับ ผมทำให้ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากพี่ๆนะติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมีอะไรเดี๋ยวผมลงให้ดูอีกทีนึงนะครับ สวัสดีครับ